สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า แล้วก็สวัสดีคนกำลังจะมาเป็น เอฟ ซี นะคะ มาดูวันนี้ยายติ๋วพาทำอะไรกินนะคะ อาหารชั้นสูงค่ะ นี่ค่ะ ไข่มดแดง สวยๆเลยค่ะ กองนี่สองร้อยเด้อค่ะ สองร้อยบาทนี่ นี่แหละ แล้วก็เอาแบบง่ายๆในบ้านเขาเลยจ้ะ ไข่มดแดงนี่จะว่าจะซื้อไว้ฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ ถ้าพี่น้องมาหา บัดนี้ฝนตกบ่มีแนวกินจ้า อืม เอาออกมาก้อยค่ะยายติ๋วจะก้อยง่ายๆให้เบิ่งเลยจ้า อ่า นี่นะคะ เม็ดเป้งๆเลยสวยไหมคะ อ่า ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ สวยบ่สวยบ่ มา อันดับแรกยายติ๋วกะ ไออันนี้กับปักนาวไม่หวานเนาะค่ะเนาะนี่ ยายติ๋วเตรียมมาไว้ซีกนึงจ้ะ ถ้ามันไม่เปรี้ยว ถ้ามันเปรี้ยวแล้วยายติ๋วก็จะไม่ใส่เลยนะคะ อันดับแรกปลาร้านัวแม่ติ๋วค่ะ ลงไปเลย ปลาร้านัวแม่ติ๋วนะคะ มามาข้นง่ายๆเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆค่ะ นี่ใส่ลงไปเลย ให้แซ่บๆกิน แล้วก็น้ำปลาจ้ะ กับข้าวเหนียวนะค่ะเด้อ นี่น้ำปลาก็ลงไปเลย ผงนัว ผงวิเศษจ้ะ ผงวิเศษ ลูกสาวว่าผงวิเศษแม่ว่าซั่น นี่
ผงมหัศจรรย์
ใส่นิดนึงเออผงมหัศจรรย์ว่าซั่นลูกสาวว่า อืม
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้า พริกป่นคั่วเองนะคะ คั่วเองคั่วขายน้ำจ้า <laughs> ยายติ๋วกับคนกินเผ็ดเนี่ยเนาะค่ะเนาะ ยึบ อ้าว ใส่เยอะๆเลย มันจะได้อร่อยอร่อย หอมก็เอาตามมีเด้อสะระแหน่ก็เก็บอยู่สวนหลังบ้านจ้า หอมบัวบ่มีก็ยายติ๋วก็ใส่หอมแขกแทนเอาจ้ะนี่ เฮ็ดแบบง่ายๆกินง่ายๆเฮาเนาะค่ะเนาะ ข้าวคั่วจ้ะยายติ๋วคั่วขายเด้อบ้านยายติ๋วคั่วขายเด้อข้าวคั่วนี่ เออ เวลาจะใส่กินยายติ๋วก็เอามา จ้ะใส่ข้าวคั่วเลยป้าพี่น้องจ๋าเออ หอมหินขึ้นดังแล้วค่ะ หอมกินลาบเลย <laughs> ลาบไข่มดแดงก้อยไข่มดแดง ข้าวคั่วกับคั่วไม่ไหม้พริกกับคั่วไม่ไหม้จ้ะพี่น้อง มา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  โทษเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดกินอยู่หม่องโต๊ะเฮ็ดงานนี่แหละจ้ะ มันฝนตก <laughs> อันใดก็บ่อยากแล้วก็กินแดกซะตัวอันนี้ก็ได้ ยายติ๋วก็ซื้อไว้เยอะอยู่นะคะ ไข่มดแดงนี่นะคะ <laughs> คนนะค่ะเด้อ หอมนี่อย่าฟ้าวคนใส่จ้ะ คน เห็นบ่คะสีเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ๋า โอ้ยหอมกินลาบเลยค่ะ เอาลาบงัวมาแลกกับบ่ยอมเด้อค่ะเด้อ นะ โอ้ยแซ่บเป็นตาแซ่บยายติ๋วขอซิมเด้อค่ะเด้อ มันอ่อนเปรี้ยว เพราะว่าเพราะว่าโตมันบ่ค่อยมีจ้ะ ตัวไม่มีนะคะ อืมจะออกเปรี้ยวอยู่ออกเปรี้ยวนิดๆเจ๊ติ๋วจะขอใส่บักนาวจ้ะ ใส่มะนาวนะคะ อึ๊บ เออ ขาเช็ดมือก่อน นี่ เฮ็ดติ๋วก็จะเอาหอมใส่เลยค่ะ คนเลยค่ะโอ้เห็นบ่ โป่งโดงเลย ตาแซ่บบ่คะ ค่ะ เอากับซีบังอีกทีนึง ได้รสเบิดทุกอันเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บๆค่ะแซ่บๆ พริกกับเผ็ดพอดีเลย จ้ะ น่ากินบ่คะพี่น้องจ๋า มาข้าวเหนียวคุยน้ำย่ายจ้ะ จ้ะผู้ใดอยากกินก็มาเด้อมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกรักขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก subscribe เด้อค่ะเด้อ มามากินน้ำย่าย หนึ่งข้าวเหนียวยังบ่สุกจ้ะ ข้าวคั่วอย่าใส่หลายเด้อใส่แต่พอหอมๆจ้ะ นี่โอ้ยพี่น้องจ๋า นี่จะมีไข่ปิ้งๆว่านะ มามาค่ะมา อืม มาอร่อยด้วยกันเลยจ้า แซ่บๆนัวๆนำกันเด้อค่ะเด้อ ยายติ๋วก็จะขอจบคลิปจ้ะ ก้อยไข่มดแดงเด้อค่ะเด้อมามากินนำยายสุผู้สุคนจ้ะขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้าที่เขามากินก้อยไข่มดแดงนำยายติ๋วเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไฟมันก็บ่ค่อยเห็นยายติ๋วก็จะเอียงจังซี่จ้าขอบคุณนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด love กดรักกดไลค์กด subscribe ให้ยายนำแม่เด้อ มามาบัดนี้นึ่งข้าวร้อนๆสุกแล้วก็สิ โซยโลดจ้าบ๊ายบาย love love ทุกคนนะคะ